คลิปนี้ TimeLine จะพาไปติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของ สปป.ลาว ผ่านเอกสารสรุปผลงานสำคัญของพรรครัฐบาลล่าสุด หลังการปิดฉากกองประชุมรัฐบาลแบบเปิดกว้างครั้งที่ 2 ประจำปี 2025 เมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอน ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการประมวลภาพรวมและบทสรุปของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา จากรายงานภาพรวมที่ออกมาดูจะสวนทางกับนักวิเคราะห์จากทั่วโลกอย่างสิ้นเชิง แม้ที่ผ่านมาลาวจะตกอยู่ในวงล้อมของพายุเศรษฐกิจ ทั้งวิกฤตเงินเฟ้อที่เคยพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์และแรงกดดันจากหนี้สินต่างประเทศ แต่รายงานของพรรครัฐบาลล่าสุดระบุชัดเจนว่า เสถียรภาพทางเศรษฐกิจของลาวกำลังกลับมาอย่างแข็งแกร่ง โดยมีปัจจัยสนับสนุนสำคัญคือการเปิดระดมทุนจากทั่วสังคม รวมถึงเม็ดเงินลงทุนทั้งจากภายในและต่างประเทศ ที่พุ่งทะยานจนทะลุเป้าหมายที่วางไว้ไปหลายเท่าตัว จุดที่ต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ในรายงานฉบับนี้ คือเรื่องของการระดมทุนและการลงทุนภาคเอกชน โดยตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา สปป.ลาวสามารถระดมทุนจากภาคส่วนต่างๆ ในสังคมได้สูงถึง 387 ล้านล้านกีบ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 189 ของเป้าหมายที่วางไว้ ขณะที่ยอดการลงทุนจริงทั้งจากผู้ประกอบการภายในและต่างประเทศนั้น พุ่งสูงถึง 266 ล้านล้านกีบ หรือคิดเป็นร้อยละ 266 ของแผนการ 5 ปี เม็ดเงินมหาศาลเหล่านี้ส่วนใหญ่ไหลเข้าสู่ภาคพลังงานไฟฟ้าและการขุดค้นแร่ธาตุ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างรายได้ในปัจจุบัน เมื่อเม็ดเงินลงทุนไหลเข้า เสาหลักที่สร้างรายได้หลักอย่างภาคพลังงานและเหมืองแร่ จึงดำเนินไปได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ภาคพลังงานไฟฟ้าในรอบ 5 ปี ผลิตได้กว่า 251,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง คิดเป็นมูลค่ามหาศาลถึง 263 ล้านล้านกีบ ทะลุแผนที่วางไว้ถึง 186% โดยเฉพาะยุทธศาสตร์การเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ที่วันนี้ทำเงินจากการส่งออกไฟฟ้าเกินเป้าไปกว่า 52% ในขณะที่การสัมปทานขุดค้นแร่ธรรมชาติ มียอดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศแตะ 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทะลุเป้าหมายไป 160% ภาคส่วนนี้ทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังในการประคองเสถียรภาพทางการเงิน และเป็นทุนสำรองสำคัญในการจัดการหนี้สินตามสัญญาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่เกิดการผิดนัดชำระหนี้ สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ของพรรครัฐบาลในการใช้ศักยภาพจากฐานทรัพยากรธรรมชาติ เป็นหลักประกันสำคัญ เพื่อรักษาความมั่นคงทางการคลัง และสร้างความเชื่อมั่นในระดับสากล ในส่วนของภาคการผลิตจริง ปัจจุบันภาคเกษตรกรรมได้กลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งรายได้ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด พรรครัฐบาลรายงานว่า ลาวส่งออกผลผลิตทางการเกษตรในรอบ 5 ปี รวมมูลค่ากว่า 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าแผนการร้อยละ 35 โดยเฉพาะปี 2025 เพียงปีเดียว มียอดส่งออกสูงถึง 1,737 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สิ่งที่ต้องจับตาเป็นพิเศษคือบทบาทของกลุ่มทุนต่างชาติ ที่เข้ามาขยายฐานการผลิตในอุตสาหกรรมการเกษตรและแปรรูปอย่างต่อเนื่อง โดยมีนักลงทุนหลักจากจีน เวียดนาม และไทย เป็นตัวแปรสำคัญที่อัดฉีดทั้งเงินทุน และเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูง เข้ามาปฏิรูปโครงสร้างภาคเกษตรกรรมของลาว ให้ก้าวสู่การเป็นเกษตรพาณิชย์ที่ครบวงจร โดยเฉพาะสินค้าประเภทมันสำปะหลัง ยางพารา และผลไม้เมืองร้อน ที่มีความต้องการสูงมากในตลาดจีน เม็ดเงินลงทุนจากกลุ่มประเทศเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเชื่อมต่อเข้ากับยุทธศาสตร์โลจิสติกส์ผ่านเส้นทางรถไฟลาวจีน ซึ่งผลักดันให้สินค้าเกษตรจากผืนดินลาว สามารถกระจายออกสู่ตลาดโลกด้วยความรวดเร็ว มาดูที่ผลลัพธ์สุดท้ายของการบริหารจัดการทางการเงินของพรรครัฐบาลลาว รายงานระบุว่ารัฐบาลลาวสามารถจัดเก็บรายได้เข้างบประมาณได้ 252 ล้านล้านกีบ หรือ 140% ของแผนพัฒนา 5 ปี ความสำเร็จนี้มาจากการปฏิรูประบบภาษีดิจิทัล และการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นร้อยละ 10 ซึ่งส่งผลให้พรรครัฐบาลสามารถขยายฐานการจัดเก็บรายได้เข้าสู่คลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่รายจ่ายจริงถูกควบคุมให้อยู่ภายใต้วินัยทางการคลังอย่างเคร่งครัดที่ 244 ล้านล้านกีบ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ต่ำกว่ารายได้ที่จัดเก็บได้จริง สำหรับอัตราเงินเฟ้อ รายงานระบุว่าพรรครัฐบาลสามารถควบคุมอัตราเงินเฟ้อที่เคยพุ่งสูงถึง 41% ในปี 2023 ล่าสุดในเดือนธันวาคม 2025 อัตราเงินเฟ้อลดลงมาอยู่ที่ระดับ 5.6% ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวด และการบริหารจัดการอัตราแลกเปลี่ยนอย่างใกล้ชิด ควบคู่ไปกับการเพิ่มขึ้นของคลังเงินสำรองระหว่างประเทศ ที่ระดับ 2,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้มีความสามารถในการคุ้มครองการนำเข้าได้นานถึง 6.45 เดือน อย่างไรก็ตาม แม้ตัวเลขภาพรวมในรายงานจะสะท้อนความสำเร็จที่น่าประทับใจ แต่พรรครัฐบาลลาวยังคงต้องเผชิญกับบททดสอบจริง ในการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจอีก 22 แห่งที่ยังคงค้างคา ซึ่งถือเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ฉุดรั้งสถานะการคลัง และเป็นรูรั่วของงบประมาณที่รัฐบาลต้องเร่งอุดให้ทันท่วงที เนื่องจากภาระการอุ้มชูวิสาหกิจที่ขาดทุนเหล่านี้ ส่งผลโดยตรงต่อระดับหนี้สาธารณะ และเมื่อผนวกเข้ากับภาระหนี้สินต่างประเทศ ที่ยังคงเป็นแรงกดดันมหาศาล ภายใต้กำหนดการชำระคืนที่เข้มงวด ยิ่งทำให้พื้นที่ในการดำเนินนโยบายทางการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ๆ มีอยู่อย่างจำกัดและท้าทายอย่างยิ่ง โจทย์สำคัญหลังจากนี้ในปี 2026 คือการพิสูจน์ว่าตัวเลขทางสถิติที่สวยงามเหล่านี้ จะสามารถแปรเปลี่ยนเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรมหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานที่มั่นคง รายได้ที่แท้จริงที่สอดคล้องกับค่าครองชีพ และการหลุดพ้นจากวิกฤตปากท้องอย่างยั่งยืน นี่คือหมุดหมายสำคัญที่รัฐบาลลาวต้องทำให้สำเร็จ เพื่อให้รายงานฉบับนี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขในกระดาษ แต่คือความสำเร็จที่กินได้ของประชาชนชาวลาวอย่างแท้จริง